สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมบังกูนะครับ จะพาไปชม นะครับ อู ย่านบางน้ำเปรี้ยวนะครับ กับเจ้า ตันเจ็ดนะครับ เครื่อง สามพัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนในการเดินทางก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็น เค เค เอ็ม นะครับ แล้วก็ น้ำพงศักดิ์ดีเซล น้ำมันเครื่อง เอ็ม วัน Extreme บอสอะไหล่ยนต์นะครับ แล้วก็ เอ็น พี ไท นะฮะ ไปเราไปชมกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลากัน ไปเลย มานั่งมาอะไรนี่สบายเลย อืมอืม ฝากอีกหนึ่งอู่ครับฝากอีกหนึ่งอู่ ย่านบางน้ำเปรี้ยว กับบังฟิกสรงบิน ตัวแทนน้ำมันเครื่อง เอ็ม วัน Extreme นะครับ อู่ท่านใดต้องการจะเปิดเป็นตัวแทนนะ ติดต่อมาที่เพจของเราได้เลยนะครับ ก็รู้อยู่ว่ารถซิ่งรถแข่งตอนนี้ก็ใช้กัน เยอะแยะทั่วไป อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไร ฮะ รออ๋อรอยกเครื่อง อ๋อนี่รอยกรอยกเครื่อง up step ใหม่ครับ เนี่ยและที่สำคัญคือบังฟิกตอนนี้ทำ สองพันห้าร้อย แล้วด้วย งานวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเจอกันครับ นี่ยกเครื่อง up step ใหม่ อีกไม่นานอีกไม่นานนี่ระบบน้ำมันมาละ ระบบน้ำมันมาของเก็บห้องเครื่อง ใครที่อยากจะรู้ว่าราคาเก็บห้องเครื่องเท่าไหร่อย่างไรนะ ติดต่อที่บังฟิกโดยตรงเลยได้ เสียบิ๊ดสวัสดีครับ งานเสียบิ๊ดเมื่อไหร่เอ่ย โอ้โห ดูดีมครับดีมดีมขนาดดีมแม่งยังเบอร์เดินระบบน้ำมันน่ะ สุด ตายแล้ว อู่แรงจริงครับแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ยัง จัดระบบน้ำมันให้เลย ไปผมพาไปดูรถแข่งดีกว่า ก็ รถแข่งนะครับถ้าช่วงนี้ก็รู้อยู่ว่าสนามปิด ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝุ่นนี่จะกังเลยนะครับอันนี้คือรถแข่งของเขา นะฮะดูฝุ่นดูฝุ่น ฝุ่นกังเลยอ่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ คือตอนนี้สนามก็ปิดอยู่ก็รู้ๆกันอยู่นะตอนนี้สนามก็ปิดอยู่ทั่วประเทศ นะครับเราก็ ต้องร่วมมือกันนะฮะให้ให้มันหมดไปก่อน นะครับให้มันหมดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ อย่างเช่นเคยสนามเปิด ทุกละทุกอย่างก็จะเข้าสู่ระบบเดิมละ ไปดูคร่าวๆกันผมจะ อธิบายพอคร่าวๆนะฮะ ให้รู้ว่า เท่าที่ผมรู้ดีกว่าผมก็ไม่ใช่ช่างอะนะ ว่า เครื่องยนต์ทำอะไรมาบ้าง ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยววันหน้านะครับเรามาสัมภาษณ์กับบังฟิกอีกทีหนึ่ง ก็ เก็บห้องเครื่องนะครับระบบน้ำมัน อยู่อยู่เท่าไหร่ อ่า นะครับนี่ modify เครื่องยนต์ก็เป็นสูตรของทางอู่นะครับ อันนี้อันนี้ถังดักไอ ถังดักไอนี่เจาะ เจาะเอาไว้สอง สองรูเลย นะครับเพื่อให้ระบายเครื่องไอจากเครื่องยนต์ให้ให้ได้ไวที่สุดเครื่องยนต์เป็น ยู สี่ นะครับ มาทำการ modify รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นของ สามพัน ฝาหน้า สามพัน นะครับ ยางบางตันเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด นะของบังฟิก เดือนหนึ่ง เจอเจอกันครับบัง อ๋อเดือนเดือนหนึ่งเหรอเดือนหนึ่งปีหน้า <laughs> นะอันนี้หม้อน้ำดูหม้อน้ำขยับโอ้โหใกล้ๆเลยหม้อน้ำ ใบเล็กนะใช้ใบเล็ก ส่วนขนาดของหม้อน้ำเนี่ยผมว่ามันเล็กลง เพราะอะไรถึงใช้หม้อน้ำตัวนี้ เดี๋ยวรอหมด มาสัมภาษณ์คันนี้กันอีกทีหนึ่ง นะเทอร์โบก็เป็นฝาหน้า สามพัน ปากเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจสวัสดีครับช่างวุ้นพังงา พฤศจิกายนอ๋อโอเคเสียบีทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขาเปิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเสียบีท ช่างวุ้นอ่าปีนี้ผมบอกแล้วไปเจอกันแน่นอนครับพังงาผมขึ้นไปแน่นอนครับเดี๋ยวรอให้พ้นวิกฤตช่วงนี้ไปก่อน สวัสดีครับช่างหวา ช่างหวาเทอร์โบผมอ่านผิดตลอดเลย ถ้าถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะลูกพี่นะ ปั๊มหัวฉีดของค่ายไหน โอกาสหน้าครับ นี่ก็เดินอินเตอร์ก็เป็น สามนิ้วอินเตอร์สามนิ้วทั่วไปนะครับแต่เดินใกล้ๆเลยเดินไม่ไกลนี่ปากเทอร์โบ ไอ้ปากคอย คอยอินเตอร์ ถึงเทอร์โบประมาณ สองฟุตกว่าๆนี่นะ เก็บห้องเครื่องนิดหน่อย รุ่นนี้เป็นยางบางอย่างที่ผมบอกล้อหน้าก็จะน่าจะอยู่ประมาณที่ สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะฮะขอบสิบแปด แต่ว่า ดูมันเล็กๆอ๋อสองสองห้าไม่ใช่สองเจ็ดห้า สองสองห้า แต่ว่ายางแข่งตัวนี้มันจะเป็นยางตัว Drag Hero สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะฮะของ Drag Hero Drag อันนี้ก็เป็นโช้คคู่เดียวนะครับเป็นการไล่ช่วงล่างของทางอู่เลย เบาะคู่ โอ้โหดูหรือหรือ เอานะรถแข่งกันนะไม่ต้องเอาอะไรหวือหวามากมาย อันนี้รถประจำอู่เลย เกียร์ใช้เกียร์ของอะไรอัตราทดเฟืองท้ายเท่าไหร่ อีกไม่นานครับเราเห็นนิมิตหมายที่ดีแล้วตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อน้อยลงอีกไม่นานเราก็คงได้ มาสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกันเลยนะครับ เป็นเคอร์กี้เคอร์กี้สองใบหลังแข็งนะฮะ โอ้โหดูสวิตช์อะไรอันนี้สวิตช์อะไร เก็บเอาไว้เป็นความลับนะฮะวันนู้นเดี๋ยวเราคอยมาคุยกับเขา เนี่ยก็ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะนี่รถแข่งของทางอู่แต่ที่รู้ ฝุ่นท่วมเลยครับ อ่า ฝากด้วยนะครับ กับน้ำมันเครื่อง เอ็ม วัน Extreme อู่ท่านใดต้องการจะเปิดลงเป็นตัวแทนนะครับ ติดต่อมาได้เลย ตอนนี้ผมก็จะเริ่มขยับ ไลฟ์เรื่อยๆละตามอู่ตัวแทนของเราทั่วไป ตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่หรือว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงฮะเพราะว่า หลายๆที่สถานบันเทิงก็ยังไม่เปิดนะฮะไปไหนไม่ได้ครับนอกจากอยู่บ้านครับ ให้ดูนี่นี่ถ้วยอะไรมากมาย ที่นี่เขาก็ remap ด้วยนะจูนกล่องด้วย ทำหมดทุกอย่าง มามาใช้บริการกันได้เลยครับผม สลงบิน ช็อป เยอะแยะไปหมด อ่าวันนี้ก็หอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ แนะนำนะครับกับอู่ตัวแทนของ เอ็ม วัน Extreme นะครับกับอีกหนึ่งอู่นะครับย่านบางน้ำเปรี้ยวกับบังฟิกสรงบินนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครต้องการจะ ทำ modify ซ่อมบำรุงติดต่อมาที่เบอร์โทรได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าราคากันเองแน่นอนแล้วก็ บรรยากาศดีมากนะครับลมเย็นตลอดเลยนะครับวันนี้อาเสี่ยเบนซ์ใจเย็นครับเสี่ยเบนซ์เมืองกาญ ขอให้เขาเปิดอีกนิดนึงผมไปหาลูกพี่แน่นอนนะครับ กับนี่อีกหนึ่งอู่นะครับเสี่ยเบนซ์กับเจ้า สองพันห้าร้อย นะมีทั้งยางบางแล้วก็ สองพันห้าร้อย Pro ด้วยนะครับกับน้ำหนักตันหนึ่งของเขาเบนซ์เมืองกาญ อ่าวันนี้ผมบังกูนะครับฝากกับอีกหนึ่งครั้งกับน้ำมันเครื่องของ เอ็ม วัน Extreme นะฮะอู่ท่านใดต้องการจะเปิดเป็นตัวแทนนะครับติดต่อมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าครั้งต่อไปผมจะไปไหนแต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นของเสี่ยบิ๊ก บี บี เอ็ม พรุ่งนี้นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเจอกันแน่นอนครับกับเจ้าของเกียร์ซิ่ง บี บี เอ็ม จะเยอะแยะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับฝากอีกหนึ่งครั้งครับกับอู่บังฟิกสโลงบินต้องการที่จะซ่อมบำรุงหรืออะไรแล้วแต่โทรมาตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยวันนี้ผมบังกูนะครับ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ